คุณแม่สอบถามอาหารสำหรับเด็ก6เดือนหน่อยค่ะควรกินซีรีแล็คหรือว่าทำอาหารเองเอาจริงๆนะคะเนาะก็จะต้องตอบเลยว่าอาหารที่ดีที่สุดนะคะเนาะนั่นก็คืออาหารจากรสมือแม่เพราะว่ามันเป็นการปรุงสุกสดใหม่สะอาดเหมือนข้าวเด็กทำง่ายมากหนึ่งข้าวเด็กทำง่ายมากมันเขากินเหมือนกันกับที่เรากินนะคะคุณแม่ขาเรากินอะไรเรากินมีข้าว กับข้าวเด็กก็เหมือนกันเลยค่ะคุณแม่ขาหนึ่ง เรากินข้าวใช่ไหมวันนั้นเราหุงข้าว เราตักข้าวที่เราหุงอะค่ะอาจจะเป็นข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวสวยที่มันเป็นข้าวขาวๆอะค่ะตักมาอย่างสมมุติว่าลูกของเราอะค่ะ6เดือนใช่ไหมคะถ้าสมมติเริ่มข้าวลูกมื้อแรกเราอาจจะตักข้าวมาข้าวที่เราหุงนั่นแหละตักมา1ช้อนโต๊ะข้าวปักได้แล้ว วันนั้นเราแบบต้มไข่กินวันนั้นเราต้มไข่กินแล้วก็เอาไข่ไก่ค่ะไปต้ม ต้มสุกปุ๊บเราปอกเปลือกเอาไข่ขาวออกแล้วเราหั่นไข่แดงครึ่งฟองฉับ แล้วเราก็เอาไข่แดงค่ะมาใส่กับข้าวแค่นั้นแล้วก็บดอาจจะแบบเติมน้ำสต๊อกนะคะเนาะหอมกลุ่นลงไปนะคะให้มันแบบอร่อยเพิ่มมากขึ้นแบบนี้ค่ะแล้วก็ให้ลูกทานได้แล้วค่ะ ข้าวลูกนะคะเนาะในวันที่1กับวันที่2พอวันที่3อาจจะแบบใส่เนื้อผักวันนั้นอาจจะมีข้าวมีไข่แดงวันนั้นเรากินไก่เรากินไก่นะคะเนาะเอาไก่มาบดเนี้ยค่ะเราก็อาจจะแบ่งไก่สัก1ช้อนชามาแบ่งให้ลูกแล้วก็บดให้ได้ลักษณะเนื้อโจ๊กให้ลูกกิน แล้วก็กินไปแบบนี้สลับสับเปลี่ยนวันนี้ไก่นะถัดไปเป็นปลาหน่อยเงี้ยค่ะแล้วก็พอวันที่แบบ7 8 9เราอาจจะใส่ผักลงไปอย่างสมมุติว่าวันนั้นค่ะเราแบบเห็นตำลึงแล้วอยากกินแกงจืดตำลึงมากเราก็เอาตำลึงมาแล้วเราก็เอาตำลึงอะค่ะมาต้มหรือว่ามานึ่งก็ได้ค่ะให้มันสุกเลยแล้วเราก็บดหรือว่าสับก็ได้ให้มันละเอียดตักมาประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ใส่ข้าวให้ลูกกินเห็นไหมคะเรากินอะไรเราก็แบ่งมาให้ลูกด้วยแค่ไม่ต้องปรุงเราอาจจะแบบหานะคะพวกที่แบบเป็นน้ำซุปที่มันกินแซ่บได้เพิ่มมากขึ้นหรือว่าซอสเด็กหรือว่าเครื่องปรุงรสเด็กที่หยอดเข้าไปแล้วเด็กสามารถกินได้ปลอดภัยอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้เด็กค่ะเจริญอาหารได้เพิ่มมากขึ้นแบบนี้ได้แต่ถามว่าแล้วข้าวเด็กที่มันสำเร็จกินได้ไหม ข้าวเด็กที่สำเร็จนะคะก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ต้องห้ามแต่เวลาที่เราค่ะจะให้ลูกกินข้าวเด็กที่สำเร็จนะคะเนาะเราแม่โบแนะนำว่าแนะนำเป็นแบบวันที่เรารู้สึกว่าเราหัวปวดมากเราไม่รู้เราจะคิดเมนูอะไรให้ลูกกินบางทีบางวันมันก็ตื้ออื้ออึงเหมือนกันนะคะคุณแม่คะไม่รู้จะให้กินอะไรถ้าวันนั้นค่ะจะให้เป็นข้าวเด็กนะคะสำเร็จให้ลูกกินสักหนึ่งมื้อก็ได้ไม่ว่ากันหรือถ้าสมมติว่าจะให้ลูกกินข้าวเด็กสำเร็จนะคะอาจจะมีการใส่พวกไข่แดงเนื้อสัตว์ผักใบเขียวลงไปให้ได้สารอาหารที่จึ้งปังเพิ่มมากขึ้นก็จะยิ่งทำให้ลูกเจริญอาหารได้เพิ่มมากขึ้นแบบนี้ได้แล้วก็อย่าลืมด้วยนะคะว่าลูกอายุประมาณสัก8เดือนจะต้องมีความที่แบบกินข้าวที่หยาบเพิ่มขึ้นมากขึ้นอีกนะคะก็จะต้องแบบเป็น feel แบบข้าวต้มอะไรพวกนี้แล้วก็ถ้าสมมติว่า10 เดือนหรือว่า10 เดือนถึง1ปีก็จะต้องเป็น feel ที่แบบเป็นข้าวเม็ดๆนะคะน้องๆก็จะแบบ กินข้าวได้ดีกินข้าวได้เก่งเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นคือประมาณนี้ ถ้าสามารถทำข้าวให้ลูกกินได้ทำไปเถอะ แต่ถ้าสมมุติว่าไม่สามารถทำให้ลูกกินได้ อาจจะเลือกมองหานะคะเนาะเป็นข้าวเด็กสำเร็จมาให้ลูกกินนะคะ แต่ก็อย่าลืมใส่พวกเนื้อสัตว์ผักอะไรพวกนี้ลงไปได้ให้ลูกด้วยนะ แล้วก็สลับสับเปลี่ยนกับรสชาติมือแม่ โอ้ยคุณแม่แม่เลี้ยงเดี่ยวขอบคุณค่ะ